โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง ซี ไนน์ Channel นะครับก็วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ High and Low High School Season สองนะครับอ่าโอเคครับ อยู่โรงเรียนโอยะนะครับ ก็วันนี้
ว่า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 
เราก็นะครับจะไปบุกกันนะครับ
ไม่มีครับผมจน
เฮ้ยเสียงใครวะ อ๋อ เสียงโดนัท
ผมจนครับ
เราก็จะกำลังจะไปบุกกันนะครับ
ผมไม่มีครับผมไม่ผมผมไม่เน้นตาม
บอกเลย ว่าบุ้มบั่มมาก มาพร้อมกับอาวุธคู่ใจครับ ปากหลามคู่ใจครับ โอ้โห สุดเท่สุดตรงนี่ครับ ดูนางเรียนเราโคตรบึ้มบั่มซอมบี้ไปฮัลโหลพี่ไปบุกปะ
คุณพันคัน ถูกอะไรอ่ะ
บุกไหนอ่ะ
ซูรันมินซูรันซูรัน
ไปไปซูซูรันก็ได้พี่ไป
เนี่ย
นี่ครับ
พี่ชาย
โอ้ดูโรงเรียนเรา
ไปไปก็ไปเฮีย
โคตรเยอะเลย นี่ครับประธานของเรา
อันนี้ก็ได้
ประธาน X ครับคนนี้ครับ คนผ้าแดงครับ
นี่กับทานอยู่ปะวะ
ครับ
หาแกก่อนไอ้น้องไปน้องยากูจีรถอยู่
โอ้โหเสื้อผม
ลงเลยลงลงเดี๋ยวนี้
เสื้อเท่เสื้อของโดนัทนะครับเสื้อของนี้เขาลงสูตรไว้
เปิดเปิดรถได้ยังวะไอ้ได้แล้วได้แล้ว
ครับก็ดูนะว่าเราจะไปบุกโรงเรียนไหนนะครับ ไม่ดารุมะก็สุสุรันนะผมว่าจังหวะนี้ เพื่อนเราโคตรบึ้มบั่มมามาดูกันว่าแต่ละโรงเรียนมีกี่คนโอ้โหดารุดารุมะเยอะสุดเลยสามสี่
พี่จ๋าไม่ได้ยินจ้าขอโทษครับ
<coughs>
อะไรนะ
พร้อมลุยอะตอนนี้บอกเลย
ไปไหนนะถามว่าไปไหนได้คุณตีนกูดูเธอ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไปทางนี้ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคันนี้
ไปด้วยครับไปด้วยไปด้วยด้วย
เอ้ยโอ้โหแล้วไม่มีใครอุ้มกันเลยอะข้างในอะ
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผม
อุ้มหน่อยพี่อุ้มหน่อยพี่
อ้าวเพื่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
อุ้มหน่อยพี่ชาย
โอเค
ครับโอเคครับแล้วเราจะไปบุกเรียนไหนกันอ่ะ
ชายอุ้มหน่อย
โอเคครับขอบใจสำหรับคำตอบ
รถมันคันใหญ่แล้วต้องเอาไปคนเยอะหน่อย
นัดอุ้มไหม
อุ้มอุ้มอย่าไปมือเปล่าอุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนด้วยอย่าไปอย่าไปมือเปล่า
โอ้
ผมมีมีดครับผมไม่ไปมือเปล่าแน่นอน
โอเคครับงั้นเราไปเจอกันตอนเรากำลังเดินทางกันเลยไป
ผมเต็มแล้วรถเต็มเลยอ่ะ
let's go โอเคครับผมว่าน่าจะไปซูซูรันนะครับถ้าไปทางนี้ซูซูรันแน่นอนไปเราไปบุกซูซูรันกันเลยเราดูก่อนซูซูรัน
โหลทำไมหน้าเพจเซิร์ฟเข้าไม่ได้
อ๋อยี่สิบสามคนได้อยู่
นี่โดนอีก
โอ้ในรถคือแบบอัดกันยังกับหน่อไม้อ่ะเนี่ยเราไปบุกกันเลย let's go อ๋อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ซี ไนน์ Channel ด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับแล้วก็ไปสอบ whitelist กันเลยครับ ถ้าสมมติใครอยากมีอาวุธอยากมีอะไรเนี่ยต้องตีบัตรชั้นปีด้วยเนี่ย เนี่ยต้องมีบัตรปีสองปีสองนี่
ไปซูซูรันใช่ไหมครับเนี่ย
น่าจะเป็นอาวุธไม้เบสนะครับปีสามน่าจะไม้พูปีสี่มีสนับกะปากหลามครับ โอเคตอนนี้ผมมีปากหลามคู่ใจครับเนี่ย แทงใครไม่ได้ไอ้เหี้ยถือถือแอคไว้ก่อนไอ้เหี้ยโอเค อุ้ยอุ้ยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย เอาแม่งดิเอาดิ ไปละกูพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุยจังหวะนี้พร้อมลุย
อ้าวกูตายกูไม่ตาย นี่แน่ คิดจะแทงผมก็ผ่านศพผมไปก่อน นี่แน่โอ้ยคนไงนี่มันลบได้วะ
โอ้โหเรียบร้อย
นี่แน่ตายไปซะ
กูโดนเพื่อนแทงยัดเข้
นี่ไงนี่ไง นี่กูหมั่นไส้พอดีเลย
โอเคกูฟื้นละไอ้เหี้ย เมื่อกี้โดนโดนัทแทงตายโอ้ แฟชั่นหลุด เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นเลยโอ้โหโดนแทงตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสาวยัดเข้ ไปกลับโรงเรียนกันครับ เดี๋ยวเอาใหม่มาบุกใหม่ พลาดเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลย เหี้ยยังไม่ได้แทงเขาเลย ตัวโน่ตัวแรงตัวที
ไปไปด้วยครับไปด้วย
โอเคงั้นไป โอ้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยกำลังง้างเลยไอ้เหี้ยโดนสนับต่อยโอ้มันยังไม่ได้สวนเขาเลย โอเคเจอกันโรงเรียนครับไป โอเคครับเราก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้นอนเตียงก่อน ไม่ไหวไม่ไหวตัวแรงโอ้ยโอ้ย
พี่ไอดับจริงป่ะพี่
อะไรนะครับ
ไอดับจริงป่ะ
อ๋อมี airdrop เหรอ
เนี่ยไอดับที่บนหัว
อ๋ออ๋อน่าน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่
น่าจะปลอมถูกทรง
จะปลอมจะจริงไม่รู้แหละคุณนอนเตียงก่อน โอเคครับกูว่าวันนี้มี airdrop ครับเออมีทุกวันแหละไอ้เหี้ย น่าจะมี airdrop นะครับน่ะ ในแผนที่ดู airdrop airdrop โอเค เหี้ยไม่อยากขับรถไปว่ะเหี้ยแม่งกระตุก อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยดารุมะมาดารุมะมา เอาอะไรแล้วกัน
ไอ้ลิงไหวป่ะไอ้ลิงไหวป่ะวะไอ้ลิงไหวป่ะลิงวางเองตาย
เอ้า โอ้ตายเฉยตายอีกแล้วโอ้กูยังไม่ได้เล่นเลย โอเคครับตาม step ไปเจอกันตอนเกิดเลย โอเคมาเลือดกูเต็มแล้วไอ้เหี้ยที่โดนดารุมะบุก ไปเอาคืนเลยว่า ต้องเอาคืนแน่ว่า ดูคอยดูดิ อ่ะรวมละเขาบอกรวมดารุมะละ เอ้ยรวมดารุมะคุยอะไรรวมโอยะไอ้เหี้ยโอ้หลอนไปทั่ว รอเลยรอเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวได้ดูแบบมันๆอ่ะบุกเอาคืนอะไรเงี้ย นี่โอยะรวมเตรียม ไปโต โซ่สาว
หัวเขียวหัวเขียวอยากเท่ได้เปล่า อยากเท่ก็ลงมา
เอาเรารวมโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาคืนกัน เชี่ย กูยังไม่ทันได้บุกเลยมาซะแล้ว
ไปพี่
ตาย
ไปพี่
ได้ตัวเดียว เฮ้ยยังไม่ได้ไปเอาคืนเลยไอ้เหี้ยเข้ามารัวๆเลยว่ะ
พี่พี่ทีเดียว
นี่แทงจ้วงสวยดิ วะนี่ โดนบุกแค่ ปะวะ โดนบุกรัวๆเลยว่ะเนี่ย รอประธานเขาเรียกรวมอีกรอบ ยี่ได้เล่นแค่ตัวเดียวเองโอ้ นี่แทงลมคมกิ๊บเลยกูเนี่ย เขาเล่นเราไม่พักเลยว่ะ ไปเล่นเขาไปเยอะ รอรวมทีแล้วเราไปบุกกัน Let's go now man โอเคครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปบุกดารุมะกันนะครับ มีกี่คนวะไอ้เหี้ยสี่คนป่ะสี่คนก็ชนไหวเย้เช เราไปบุกดารุมะกันครับเดี๋ยวเราไปบุกกับอ่าไอซีทูหรือไอจอร์ดนะครับ โอ้โหเฮียวับจะจัดเลย โอเคครับไปเจอกันที่โรงเรียนดารุมะเลยไป โอเคครับแล้ว รถครับ โอเคแล้ว ครับไป เนี่ยไม่มีเขาไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะ โอ้โห ไม่ได้เล่นเลย เขาอยู่ข้างบนกันหรอ ไม่น่ามีนะ มีปะวะ ไปโฮเซนก็ได้ปะ โอ้โหเขาไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะ ตามมาตามมา กลับไปดารุมะดารุมะเขากลับไปแล้ว จังหวะนี้ไปดารุมะเลยครับ
อีชี้
โอ้โหกูจะได้ตีไหมว่าวันเนี้ย สี่คนชนไหวเยสเคเฮ้ยทียี่สิบแรงจังวะ ไปลงลง ลงดิ เฮ้ยเพื่อนเรามาว่ะ รอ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 ก่อนแล้วกัน มาเขามาแล้วเอาเลย ได้เล่นไหมเนาะ โอ้ยเหี้ยอือหือเจริญกูไม่ได้เล่น
ได้แค่นี้เหรอครับ
ไปฮะ
โอเคครับก็ กูเกิดแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้สั่งก็เลย โอเคครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับช่องในนะครับอ่าแล้วเจอกัน อี พี นะครับบ๊ายบายเจอ